ผมมันลอยอยู่นี่ ฮอกอยู่ชั้นสองชั้นสองเราวิ่งไป
โอ้ยเจอปืนพกฉันหน่อย
ตอนนี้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 
ว้าว
มัน
ว้าดา สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืนพกของภาคแวนการ์ดเป็นคลิปแรกนะครับปืนพกที่ผมจะเอามาเล่นวันนี้มีชื่อว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับใช่แล้วครับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของแวนการ์ดมันสามารถยิง Full Auto ได้นั่นเองนะครับคือผมไม่รู้มาก่อนนะว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ในยุคนั้นนะครับมันจะสามารถยิง Full Auto ไหมหรือว่าตอนนี้มี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่โมจนยิง Full Auto ได้ไหมนะครับแต่ว่ามันมีแล้วในเกมตอนนี้ครับเป็นบาเรลตัวนี้ครับ Cooper Full Auto นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับมันจะลบ Recoil Control เยอะมากๆเลยตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะเอาปืนนี้มาเล่นเป็นปืนพกคู่ครับแต่ว่าเอาไปลองแล้วไม่ได้เลยครับกระสุนแบบ <laughs> ออกมั่วซั่วมากเลยมาเล่นเป็นมือเดียวแทนนะครับแถมแรงมากด้วยถ้าเล่นมือเดียวนะครับโอเคมาทุกคนมาดูของแต่งที่เหลือนะครับ muzzle เป็นตัว ที วัน Flash Hider นะครับแล้วก็ตัว trigger นะครับผมใส่เป็นตัวที่สองตัวนี้นะครับอันนี้มันจะช่วย Recoil Control แล้วก็เวลาเราเดินเลงเนี่ยเป้าปืนมันจะนิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้จะลด fire rate ไปซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่าข้อเสียหลักของ Full Auto ของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับมันคือมันได้แค่สิบแปดนัดนั่นเองครับเนี่ยอันนี้คือแม็กที่มีกระสุนเยอะสุดละอันนี้น่าจะเป็นสิบสองนัดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับกระสุนมันจะน้อยกว่านี้อีกแต่ผมบอกเลยว่าด้วยข้อจำกัดที่เยอะนะครับทำให้ปืนนี้เนี่ย damage มันแรงมากๆนะครับคือแรงแบบแรงเลยอ่ะคือถ้าหนึ่งหนึ่งนะครับโอกาสชนะเยอะมากๆกับปืนพก Full Auto วันนี้นะครับมันกระสุนจุดสี่ห้าด้วยละมั้งแล้วก็กระสุนนะครับผมใส่เป็นตัวกระสุนเดินทางเร็วนะครับแต่นี่ผมยังไม่ได้ลองใส่กระสุนไฟนะถ้าใครอยากลองลองใส่ดูครับอาจจะแรงขึ้นก็ได้แต่ว่าอันนี้มันจะลดระยะ damage ไปนะครับยิงใกล้ๆบวกกระสุนไฟนี่หน้าไหม้ทีเดียวแล้วก็ตัว Pine Grip นะครับช่วย recoil control อีกทีหนึ่งแล้วก็ได้ hip fire นะครับลด เอ ดี เอส ไปซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่มันก็ยังเล็งเร็วอยู่ดีนะครับ perk ผมใส่เป็นตัว Vital นะครับตัวนี้นะครับมันจะลบ recoil control แต่ว่ามันจะทำให้ damage ระยะตัวเนี่ยโคตรแรงครับแรงขึ้นมากๆเลยแล้วก็ตัว perk ช่องที่สองครับเป็น fully load นะครับคือหยิบปืนมาแล้วกระสุนมันจะเต็มเลยนะโอเคทุกคนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Full Auto ก็เท่านี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตร peak ตอนแรกมีคนมาขอผมนึกว่าแบบมาปั่นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งบ้าอะไรมัน Full Auto ได้นะครับก็เกมนี้จัดให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งต่อเลยส่วนคลิปต่อไปนะครับอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรก็ขอเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย โอ้โอลายเครื่องบินอย่างนี้ ถ้าตรงตรง airfield สินะ
ฮอกก็เครื่องบินไหมฮอกก็บินเล่นเลยเดี๋ยวมากันครับ
ได้ครับ อืม อืม speed ไป
เฮ้ย สวย
มันมันจะโดนพกกับผมไป แต่มันน็อกไปนะ
ก็น่าชุบได้นะ
อุ้ยทำไมเครื่องบินมัน warp วะ อุ้ยเครื่องบินมัน warp เป็นที่อะไรเนี่ย patch นี้ What the fuck วู
ตัวหนึ่งตายเออแม่งชอบมายิงม้าเวลามาเล่นกับคนดูไอ้ตัวเนี้ยเราชอบตัดเป็นไฮไลท์เว้ยเอาวันที่ผมเล่นกับคนดูอะ
อุ้ย
มันอยู่ที่ไหนอ่ะมากำลังขึ้นไป
โว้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 
ผมวิ่งซ้อนให้เขาวิ่งไปเลยผมเปิดเดซเลนผมเปิดเดซเลนอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งผมกระสุนหมดแป๊บนึงนะ
ไปเลย
มีตัวหนึ่งผู้หญิงอะโดดลงมาโดดลง
ข้างล่างที่ไหนวะ
โอ้โห full auto ใส่วันนี้ว่ะผมนึกว่า shotgun combat ไอ้เหี้ยสามนัดก่อนไม่แตก
<laughs> ลูกสองแม่งไม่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 แต่งเองไหมเหรอเขาก่อนแบบ
ปักปักปักเลย โอ้โหมันใช้โอ้โหปืนโคตรดีไอ้นี่ เอส ซี จี กับ Hopper
จริงโอ้โหอ๋อเขานี่เขาครับเจอแล้วข้างหน้าครับ
ยิงซ้ายได้ ข้างหน้ารถผ่าน
หลังรถเจ็บหลังรถเจ็บ
ลองขวานะ
โดนแฟดโดนแฟดเขาโดนแฟด
น็อกตัวนึง
ครับตัว
โอ้ยเฮียคัตเตอร์ nice
หมดไหม
เอ่อผมยิงตัวใต้สะพานไปน็อกหนึ่งอะไม่รู้ว่ามันตีเดือนปะผมว่าหมดแล้วนะเพราะว่าไอ้ไอ้ตีนี้ยิงคนบนรถตายหนึ่งแล้วมายิงสองใช่ปะ
เดี๋ยวไปตัวนี้โอเคใช่ตัวนี้มันมักวิ่งไปซื้ออยู่ให้ก่อนดีกว่าซื้ออยู่ติดไปรับผลปะ
อุ้ยคันนี้ไม่ได้ว่ะคันนี้เดี๋ยว
เขาฝากทำแล้วรับติดไว้แล้วซ้ายมือนี้หน้าโดนนะซ้ายมือ
เบรกยาก
แล้วก็
ตัวมันลงน้ำไปป่ะไม่รู้ขวามือปึ๊บไปโอ้โหอยู่โหลดโคตรไกลเราต้องขับรถไถเขาเลยว่ะ
ไม่ครับผมรอเก็บนักรอ
เฮ้ยโหลดเอาเราบักป่ะทำไมมันอยู่ข้างล่างงั้นนะมา
อ๋อบักใช่ตรงนี้บักมันเหมือนจะบักแต่เรามีตังค์อยู่
What the heck
เบร
เราซื้อซ้ายก่อนเลยไหม
ได้
ฝากซื้อหน่อยเนี่ยหมีมาเด้
อุ้ย
โอเคเห็นละเห็นละเห็นละก็แตกสองตัวเลยโอ้ fuck
โอ้ขึ้นยากกว่าครับคุณ
แล้วนึงนะเดี๋ยวมาร์คสอยหน้ามันได้มันมองรถผมอยู่
ไอ้เหี้ยกดผิดคิดว่ามีสเต็ม
เจ็บจัดเดี๋ยวตัวหนึ่ง เจอปืนพกฉันหน่อย
ตอนนี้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 
ว้าว
มัน
ว้าดา
มันมัน cancel reload ไม่ได้ครับ
<laughs> อุ้ย
หัวเราลองรีบไปเนี่ยเพราะวงแม่งเหี้ยมากระเบิดผมระเบิดผม
ระเบิดคนหนึ่ง คือต้องเล่นแมปตรงนี้ให้ชินอ่ะเพราะว่าถ้าไม่ชินแม่งตายวงบ่อยมาก
จริงจริง
ผมว่าพีคมีแน่เลย ในแถวนี้มันปีนได้ปะ
มาร์คเดี๋ยวมาร์คดูซ้ายให้นะ มาเคยไม่น่าจะไม่ได้อ๋อร้านอยู่ข้างล่างเลยเหรอ อ๋อฮอกนี่เขาดึงด้วยเนี่ยเนี่ยฮอกมายิงพร้อมบังได้ไหม
ป้าบว้าว โคตรแรง
พอขึ้นไปได้ไงวะ
มันต้องแบบเหยียบเฉียงมันมันเฮ้ย
พอจะได้พอจะได้
เนี่ยผมไปโดดเว้ยแบบไม่โดนเลยเป้าตรงมาโดดลงไป มันเจ็บมากอะ ห้ามโดดเลยวะเชี่ยเอาบูมออกเอาบูมออกเมื่อไหร่อ่ะค่อยกลับมาโดดได้ผมบอกเลย บีหอบยิงไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยฮอกน่ามาร์คว่าช็อตไอ้เหี้ยมาร์คเสียอยู่สวยครับ nice nice nice
เจอปืนเทพเข้าไป เมื่อกี้ผมแบบพอตัวถึงพื้นอ่ะกระสุนถึงจะตรง To Infinity เฮ้ยช็อปหน้าเราอ่ะมาร์คบิ๊กเกม
ครับ
ผมไปเงียบๆบนกระเช้าหรือว่าลงไปดีวะ เชี่ยมันเห็นผมปะวะ โอ้เชิดเชิดเชิด โอ้มันไม่เห็นมันอยู่กระเช้าสองตัว ผมมาเงียบๆ
ผมมันลอยอยู่นี่ฮอกอยู่ชั้นสองชั้นสองเราวิ่งไป
โอ้ย เจอไปดิ ขึ้นมา
Ah, faggot cunt.
Fucking cunt มันบอก
แต้มผมคิดผมมีปามีด
มันแรงอยู่นะมาร์ค
ตัวไหนครับคือ คนหนึ่งคือจุด
ไอหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เหรอเมื่อกี้เขาแต่มาร์คมาร์คอ่า ข้างล่างเต็มเลยครับ
เฮ้ย snipe ว้าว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 
ข้างบนเหรอ
มาร์คส้มมี snipe ครับใช่
เราไปเอาซ้ายไหมครับเห็นไหมสองสาม
ได้ปะ ตรงนี้ สองตัวนะมาร์ค
ว้าวว้าวว้าวหน้าจอมาร์คกระพริบ หน้ามาร์คเต็มเลย
เฮ้ยเฮียแรงไปเนี่ย
เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
What
เอา เอช ไอ เขาเปลี่ยนไปไหม
ไม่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 แต่ผมเป็นอยู่แป๊บหนึ่งไอ้หน้าจอพริบอะ ยู ไอ แม่งหาย กระพริบแค่ ยู ไอ ถูกปะ
อืม
มาร์คมันมีเศษตัวหนึ่งนะหน้าเรา
ใช่ทางหน้ามาร์คเลยครับตรงตรงมาร์คฟ้าที่มาร์ค
อ่ะยอมโดนมอมมิ่งแป๊บหนึ่งนะ ผมชาแป๊บหนึ่งนะ
ไปเว้ย
ตายตัวนึง เหลืออีกตัวหนึ่งมีเศษตัวหนึ่งหาไม่เจอ
มันมันฆ่าป่ะ
นั่งมองซ้ายหน่อยนะ ต้องเหลือคนหนึ่ง อ๋ออาจจะตาย
อาจจะยิงกันเองไหมไม่ได้ เนี่ยเมื่อกี้มาร์กยิงมันเสร็จเราเฮดด้วยมาร์กมันเหมือนดับแล้วกับพริบอะฮอกเป็นคนชุบหน้ามาครับ What the fuck มันพีไฟมาเลยฮอก
ผมหาไม่เจอว่ะในบ้านเหรอ
หน้าผมแล้วหน้าผมใช่ครับ โดนตันครับตัวลังคาโดนตัน
ผมบอกซ้ายอยู่นะผมไม่ อยากเจอคัตเตอร์เลยตอนนี้ แพทใหม่ผมโดนคัตเตอร์ไปสามสี่ทีละอุ้ยมันปาตันมาถูกได้ไงวะ
อุ้ยผมโดนหลังยิง ตรงศพผมแล้วฮอก
โอ้โหมันชนะหมดเลยเนี่ย โคตรแรง มันมี perk ไอเนี่ยเพิ่มระยะคลีอ่ะ
What? No ผมแพ้
ผมมีสี่หมื่น
มันโดดข้ามด่านจ้า
โหลดเอาลงแล้ว เอ้ากล่องนี้ก็มีนี่หว่ากูซื้อมาเนี่ย ทุกคนงงว่าปืนที่ผมยิงคืออะไรรอดูกันเต็มมันรอรออยู่สองคนแบบเฮ้ยดูมันยิงที่ปืนเชี่ยอะไรวะ มันโกงเปล่าปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งบ้า
คงงงอ่ะ
full auto
เฮ้ เมตาใหม่บ้า What is that gun มันคงถาม bro what gun is that
คือถ้าสามสิบนัดนะผมบอกเลยโคตรโหดผมว่าหน้าเรามี
เฮ้ยฮอกอันนี้ของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ของเรานะ หรือว่าของมา
บ้านบ้านหน้านี้เหรอ
ล่าสุดเสียงแถวนี้ แต่เมื่อกี้ bombing ของเราปะข้างหลังมาอะมันไม่ใช่
ไอ้ข้างหลังน่าเป็นของเราแต่ข้างหน้าไม่ใช่
ห้า สี่หนึ่งสอง ขาดซ้ำ
จริง
เราไปเล่นนี่ไหมมีตีหนึ่งมันเป็นยังไงอะตรงเนี้ย
ได้ จะอ้อมไปเล่นขวาใช่ไหม
มันคืออะไรอะก็
เราล้อดูหลังไหมเราล้อเล่นขวารอบ
ได้ได้ครับอ่าโอเคสบายจัดไป เนี่ยแบบแบบนี้คนนิ่งได้เปรียบนะผมว่า
จริงจริง
เห็นก่อน มันไม่มีรถอะดิ รถมันเล่นยาก เฮ้ยผมว่าใช่ไม่ใช่ละมาร์คมี
หืม ไม่ใช่แล้วฮอกมาว่าไม่ใช่แล้ว
ก้อนหินป่ะเดี๋ยวผมเช็ค hit mark ก่อนผมว่าก้อนหินอะ
แต่มันไม่วิ่งออกอะ เหมือนจะเหลือตัวเดียวไว้มาร์ควิ่งมันวิ่งมันมาร์คว่ามันวิ่งอ้อมไปทางนู้นอะ โอ้โหเนินน่ากลัวว่ะ คือถ้ามันจะฉกได้มันเอาคนหนึ่งไปได้เลยเนี่ย
เรามาทางนี้หน่อยไหมตรงนั้นมัน ดูโล่งเลยนะ เนี่ยมาร์คใช่ผมว่าใช่
ฮอก
มันต้องมีตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวมันวิ่งไปเรื่อยๆวะมันแบบวิ่งอ้อมไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็หนึ่งนะผมเช็คนี่ก่อน ผมจะกางร่มลงบนไอเนี้ย ดีปะ
อ๋อโอเค
ผมสองคนแล้วหนึ่งนะ เฮ้ยมาร์คบนนี้น่าเล่นว่ะ
ได้นะ
ต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งอะผมจะ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ผมจะขึ้นบนสุดเลย เฮ้ยเฮียมีคนด้วย ผมเอาให้ อุ้ยมันเอาเรื่องกันเนี่ย
มันแรงนะจริงเหรอ
เฮ้ย
ต้องไปทำแล้วพวกนี้
มันแบบ ไม่ใช่เบาๆเลยเนี่ย เฮียมุมโคตรแบบเกมแคมป์อ่ะ ขึ้นบนนี้ได้ปะ
มาไปเล่นตรงนั้นหรอ
ไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนนะรอเรารอวงบีบไหมผมเสียวงูว่ะอ๋อสองสองสอง
มาเขาต้องกด spacebar
เมตาครับเฮ้ยผมเจอแล้วอันนี้ เมื่อกี้มาร์กยิงมันก่อนผมปะ
ไม่ไม่อันนั้นคนอื่นครับ
อ๋อโอเคอีกตีหนึ่งอยู่ซ้ายเดี๋ยวผมบล็อกตีขวาให้มาร์กมาร์กโฟกัสซ้ายก็ได้ครับ
ผมน่าจะเล่นอุ้ยซ้ายล่าง เพราะมีคนมาซ้าย
ดันปะแป๊บหนึ่งนะมาร์ค ถ้ามันชิดบอกผมนะ
ใช่ใช่ผมตามไปแล้วอ้อมมา
ผมเอาขวาก่อน
เพราะมีตรงเนี้ย
แป๊บนึงนะผมปิดขวาแล้ว โอ้ยนัดเดียวปิดขวาได้ ผมช่วยมองอยู่ มาร์ครอแป๊บนึงนะ
ผมไม่รู้มันมีชุดตัวเองโอ้ยโอ้ยมันขึ้นมาไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมดูขวาให้
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาอยู่เนี้ยมันโกส ตรงหน้ามาร์กเลย
ผมวิ่งไปไม่ได้มีตัวขวาบล็อกไว้อยู่อะ ไม่ไรไม่ไร
ฟากมันโกส
ไอตัวนั้นต้องลง น้องรอวงอะ
ฮอกอ้องขวาสุดบนเขาศพมาร์คบนเขาศพ
แคนทัสติกผมไม่ปั๊มเกาะ ตัวผมจะสั่น เฮ้ยมีคนยิงให้
โดนหลังยิง ออก
สองสอง เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง โคตรเหี้ยเลยอ่ะ จังหวะโคตรเหี้ยเลย โอ้ปืนอะไรเดี๋ยว
เหี้ยแล้วตัว
เฮ้ยเอาตอนเป็นกระสุนไฟเหรอวะ
เหี้ยแล้ว แล้วตัวนี้ด้วยที่มาร์คยิงน็อกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เพื่อนมันแบบอ๋อมันไปไม่ได้เพื่อนมันล็อกแบบล็อกขาดเลยแบบชีวิตนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ผมว่ามันเล่นได้นะมันแบบไม่ใช่ปืนมีมเลยนะแบบหลายช็อตเลยอะคือแบบแม่งหนึ่งหนึ่งชนะคือหนึ่งหนึ่งนะแต่ถ้าเล่น squad นี่ผมว่ายากหน่อย <laughs> ยากเลย